ต่อต้องชี้เป้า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 ถ้าอยากจะลองลองดูชี้เป้าชี้เป้าจะเป็นไงกันเดียวรู้ชี้เป้าชี้เป้าต่อต้องชี้เป้า
และนี่ก็คือสรุปผลการแข่งขันจากการชี้เป้าจากทางเรา ดีใจกับเพื่อนๆที่ชนะตามเป้าด้วยนะครับ
เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ทั้งหมดที่ต่อต่องคัดมาให้กันก่อนนะครับผมเริ่มกันที่รายการแรกนะฮะบุนเดสลีกาทูเยอรมันนะครับผมเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเอลเวอร์สเบิร์กนะเปิดบ้านเจอไกเซอร์สลาวเทนนะครับต่อมานะฮะลาลิก้าสองสเปนนะฮะมีทั้งหมด สาม คู่นะครับคู่แรกเอบาพบกับกรานาดาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งคาสเตยอนพบกับเรอัลบายาโดลิดนะครับผมเวลาตีสองครึ่งแล้วก็ตีสองครึ่งอีกเช่นกันนะครับเลกาเนสเปิดบ้านเจอกับคาดิสนะฮะ ต่อมาในรายการลาลิก้าสเปนนะครับตีสองครึ่งเช่นเดียวกันนะครับเรอัลเบติสเปิดรังต้อนรับการเยือนของอาลาเบสนะครับผมบุนเดสลีกาเยอรมันฮะตีหนึ่งครึ่งครับผมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดอาริอันส์อารีนาต้อนรับการเยือนของอาร์แบไลป์ซิกนะครับผมแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสมีเตะหนึ่งคู่นะเวลาตีหนึ่งครึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดปาร์คเดอแปรงนะครับต้อนรับการมาเยือนของอองเช่นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ด้วยโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับผมก็เป็นลอนดอนดับบี้แมตช์นะครับปิดท้ายค่ำคืนวันศุกร์นี้นะครับผม
ชี้เป้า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 
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับบุนเดสลีกาทูเยอรมันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านเอลเวอร์สเบิร์กนะครับเปิดรังเจอกับไกเซอร์สลาวเทนนะครับที่จะเตะในเวลาห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับผมสถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นี่สูสีทีเดียวนะครับเป็นไกเซอร์สลาวเทนชนะไปสองนัดนะครับผมแล้วก็เอลเวสเบิร์กชนะ สองนัดแล้วเสมอไปหนึ่งนัดนะครับสูสีทีเดียวสำหรับสองทีมนี้นะฮะ เรามาดูความเคลื่อนไหวของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะฮะหลังจากเปิดฤดูกาลบุนเดสลีกาทูไปสองเกมเนี่ยเจ้าบ้านเอเวอร์สเบิร์กรั้งอันดับสิบสองนะฮะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมได้หนึ่งประตูเสียสองประตูมีสามคะแนนนะฮะก็ผลงานอยู่ในระดับกลางๆนะครับอาจจะเสียประตูเยอะไปนิดนึงนะฮะ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับผมไกเซอร์สลาวเทนก็อยู่อันดับใกล้เคียงกันนะฮะอันดับสิบของตารางแข่งหนึ่งนัดชนะ หนึ่งนัด แพ้หนึ่งนัดนะครับผมยิงได้หนึ่งเสียศูนย์นะฮะ มีสามคะแนนเช่นเดียวกันนะครับผมก็ประตูได้เสียดีกว่านิดหนึ่งนะสำหรับทีมเยือนนะฮะ เห็นข้อมูลแบบนี้แล้วต่อต่องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ ทีมเยือนไกเซอร์สลาวเทนนะครับผมโอ้โห สูสีกันแบบนี้ผลงานการเจอกันก็สูสีต่อต่องเลยมองว่าทีมเยือนก็น่าจะสามารถบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับผมโอ้โหคือจับเลยทีเดียวครับเพราะว่าบอลค่อนข้างสูสีนะครับคู่นี้
ชี้เป้าชี้เป้าชี้ ชี้เป้าชี้เป้าชี้เป้า
ถัดมานะครับในรายการลาลิก้าสองสเปนนะครับผมต่อต่องคัดมาให้ทั้งหมดสามคู่นะเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับผมเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะเป็นการพบกันระหว่างเออีบาเจ้าบ้านนะเปิดรังเจอกับทีมเยือนอย่างกรานาดานะฮะ สถิติห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ที่พบกันเนี่ยเป็นเอบาสามารถเอาชนะกรานาดาไปได้สองนัดนะครับแล้วเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ให้กับเอบาไปหนึ่งนัดนะครับผมสำหรับฟอร์มของคู่นี้ก็ถือว่าเอบาทำได้ดีกว่าในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าชนะไปถึงสองนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนะครับผม เรามาดูความพร้อมของสองทีมกันนะครับเจ้าบ้านนะเอบานะครับผมเปิดฤดูกาลไปแล้วหนึ่งนัดนัดที่แล้วเนี่ยก็ เสมอเสมอแบ่งแต้มไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับรั้งอันดับสิบนะฮะมีหนึ่งคะแนนนะครับผมส่วน ทีมเยือนกรานาดานะฮะผลงานเปิดสนามนัดที่แล้วก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแพ้คู่ต่อสู้ไปสามประตูต่อหนึ่งเลยนะฮะรั้งอันดับยี่สิบมีศูนย์คะแนนนะครับผมสำหรับกรานาดานะฮะเปิดหัวไม่ค่อยดีนะทีมเยือนของเรา ดูจากข้อมูลอย่างนี้แล้วต่อต่องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ เอบานะครับผมเจ้าบ้านของเราก็ค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวนะครับเวลาเล่นในบ้านนะฮะก็สามารถ เก็บสามคะแนนได้ไม่ยากเย็นแน่นอนในนัดนี้นะฮะโดยต่อต่องเชื่อว่านัดนี้เอบาจะสามารถเอาชนะกรานาดาไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์เลยนะครับโอ้โห สองศูนย์ สองศูนย์อ้าวสองสอง สองศูนย์นะครับสองศูนย์พูนสวัสดิ์นะครับสำหรับเอบานะฮะ
ชี้เป้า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 
ต่อมานะครับผมในเวลาตีสองครึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านคาสเตยอนนะครับเปิดรังเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะครับผมสถิติการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยโอ้โหย้อนกลับไปไกลพอสมควรนะฮะในช่วง ปี สองพันเจ็ด เลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหยาวไกลมากนะก็เป็นบายาโดลิดทำได้ดีกว่านะฮะในสี่นัดหลังสุดที่พวกเขาเจอกันนะครับผมชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ให้คาสเตยอนไปหนึ่งนัดนะครับผม เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะฮะคาสเตยอนนะครับผมเปิดฤดูกาลนัดแรกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ออกไปเยือนราซิ่งซานเดอร์นะฮะและพ่ายแพ้ไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมรั้งอันดับสิบเก้าในตารางนะฮะได้หนึ่งเสียสามลบไปสองนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านของเราไม่ดีเอาซะเลยนะฮะ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะฮะเรอัลบายาโดลิดนะครับนัดที่แล้วเปิดบ้านเจอกับ เอ ดี คูเอต้าไปนะครับและสามารถเก็บสามคะแนนเต็ม ยิงคู่ต่อสู้ได้สามลูกเสียศูนย์ประตูนะฮะโอ้โหสตาร์ทสวยหรูทีเดียวสำหรับทีมเยือนของเรานะฮะ เห็นข้อมูลอย่างนี้แล้วต่อต่องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ ทีมเยือนนะครับผมเรอัลบายาโดลิดนะฮะ นัดนี้เชื่อเหลือเกินว่าทีมเยือนเนี่ยแข็งแกร่งพอสมควรและจะสามารถบุกมาเก็บแต้มได้ที่รังของเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับผม โดยนัดนี้ตอต๋องมองว่าจะเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะทุกท่านเรอัลบายาโดลิดอาจจะบุกมาเก็บแต้มไปถึง สามคะแนนได้ก็เป็นได้นะครับผม
ชี้เป้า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 
และคู่สุดท้ายในลาลิก้าสองสเปนที่ต่อต่องคัดมาให้นะครับก็เตะกันในเวลาตีสองครึ่งเช่นเดียวกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านเลกาเนสนะครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของคาดิสนะครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยโอ้โหต้องย้อนกลับไปช่วงแบบก่อนปี สองพันสิบ ไปเลยทีเดียวนะฮะค่อนข้างเก่าเหมือนกัน ก็เป็นทางฝั่งของเลกาเนสชนะหนึ่งนัดแล้วก็คาดิสชนะไปหนึ่งนัดนะครับผม ก็ผัดกันชนะนะแต่ก็อดีต ค่อนข้างนานพอสมควรเลยครับผมก็มาดูความพร้อมปัจจุบันกันก่อนดีกว่า เจ้าบ้านเลกาเนสนะฮะนัดที่แล้วเนี่ยออกไปเยือน เอส ดี เวสกานะครับผมแล้วก็สามารถบุกไปแบ่งแต้มกับเจ้าบ้านได้นะฮะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านเลกาเนสก็อยู่ในอันดับกลางห้าสิบสามนะครับผมส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับผม ทีมเยือนอย่างคาดิสเนี่ยนัดที่แล้วเล่นในบ้านของตัวเองนะครับเปิดรังเก็บสามแต้มไปได้เหนือมิรันเดสนะครับผมหนึ่งต่อศูนย์เก็บสามคะแนนไปได้นะครับอย่างคืนจับทีเดียว ดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วตอนต๋องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผมเลกาเนสนะฮะนัดนี้ไม่น่าหมูเท่าไหร่นะครับผมและนัดที่แล้วเนี่ยก็พลาดท่าเสมอไปด้วยหนึ่ง ประตูต่อหนึ่งกับเจ้าบ้านเวสกานะฮะก็นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองก็ตอนต่องเลยมองว่าเน้นแน่นอนฮะแต่ทีมเยือนอย่างคาดิสก็ไม่หมูเหมือนกันเลยคิดว่าคู่นี้น่าจะจบไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่ตอนต่องก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านอาจจะทำได้ดีกว่าทีมเยือนในนัดนี้ครับ
ชี้เป้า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 
ต่อมานะในรายการลาลิก้าสเปนนะครับผมมีเตะหนึ่งคู่นะฮะเรอัลเบติสเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเดปอร์ติโวอาลาเบสนะครับผม สถิติการเจอกันของทั้งคู่นะห้านัดหลังสุดเป็นฝั่งทีมเยือนอาลาเบสทำได้ดีกว่านะครับผมเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เป็นการเสมอกันไปสามนัดนะฮะโอ้โหเบติสไม่ชนะอาลาเบสเลยในห้านัดหลังสุดนะครับผม ข้ามมาดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านกันเลยนะฮะเปิดฤดูกาลนัดที่แล้วเนี่ย เรอัลเบติสบุกไปเสมอกับเอลเช่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับสำหรับเรอัลเบติสนัดนี้ก็อาจจะมีโอกาสกลับเล่นในบ้านแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเบติสจะเก็บสามคะแนนได้หรือไม่นะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับผมฝั่งทีมเยือนอาราเบสเนี่ยนัดที่แล้วเล่นในบ้านเจอเลบันเต้นะครับผมก็สามารถเก็บสามคะแนนไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเหนือเลบันเต้นะครับผม รั้งอันดับที่หกในตารางนะสามคะแนนเต็มนะสำหรับทีมเยือน เห็นข้อมูลแบบนี้แล้วต่อตองเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ ทีมเยือนอาราเบสนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนัดนี้ก็ อาจจะ บุกมาทำแสบกับเจ้าบ้านได้เหมือนกันสำหรับอาราเบสโดยสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันแล้วเนี่ยก็ เห็นเลยว่าทีมเยือนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเวลาออกไปเยือนที่นี่นะครับผมเลยคิดว่านัดเนี้ยจะสามารถบุกมาเก็บแต้มได้แน่นอนในถิ่นของเบติสและจะเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม แบ่งแต้มแน่ๆสำหรับเกมนี้นะฮะแต่ต่อต่องก็ยังมองว่า ทีมเยือนขี่กว่านิดๆนะครับ
ชี้เป้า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 
ข้ามมาที่เยอรมันกันบ้างนะครับผม บุนเดสลีกาเยอรมันก็มีเตะเช่นกันหนึ่งคู่นะในค่ำคืนนี้นะครับเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเรานะฮะเป็นการพบกันระหว่าง เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะฮะจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของอาร์แบร์ไลป์ซิกนะครับผมสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยก็เป็นฝั่งของ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านะฮะด้วย การเก็บชัยชนะไปได้สามนัดนะแล้วก็เสมอไปสองนัดนะไม่พ่ายแพ้ให้กับไลป์ซิกเลยในห้านัดหลังสุดนะครับผม เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะฮะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมนัดที่แล้วเนี่ยก็เล่น ฟุตบอลซูเปอร์คัพนะฮะ ดี เอฟ แอล ซูเปอร์คัพของเยอรมันเจอกับสตุตการ์ดก็สามารถเอาชนะไปได้ ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ซูเปอร์คัพไปนะสวยหรูทีเดียวนะครับสำหรับเสือใต้นะฮะก่อนเปิดฤดูกาลนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับผมก็มีเตะ ดี เอฟ บี โพคาวรอบคัดเลือกนะครับผมเจอกับแซนเฮาเซนและสามารถบุกไปเอาชนะแซนเฮาเซนได้สี่ประตูต่อสองนะครับผมก็สามารถเก็บชัยชนะด้วยกันมาได้ทั้งคู่เลยนะฮะก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนัดแรก ในคืนนี้นะครับผมเห็นข้อมูลแบบนี้แล้วต่อต๋องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเจ้าบ้านของเราก็ มีใจที่ฮึกเหิมพอสมควรนะหลังจากคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพไปนะครับผมและนัดนี้ก็ แอบบิ๊กแมตช์นิดนึงนะครับก็เน้นแน่นอนสำหรับเสือใต้และจะสามารถเก็บสามแต้มไปได้ไม่ยากเย็นด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมโอ้โห ต่อต๋องมองว่า กินง่ายๆเลยนะฮะสำหรับเสือใต้ของเราฮะ
ชี้เป้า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 
ข้ามมาที่ฝรั่งเศสกันบ้างนะในรายการลีกเอิงนะครับผมมีเตะหนึ่งคู่ จะคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผมของบ้านเราเป็นการพบกันระหว่าง เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชงแมงนะครับเปิดรังเจอกับอองเช่นะครับผมสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยก็เป็นไปตามที่ทุกคนคาดนะครับผมเป็นปารีสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ทั้งห้านัดเลยโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆเวลาเจออองเช่นะฮะ เราดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับผมปารีสแซงต์แชงแมงนะครับนัดที่แล้วก็เปิดฤดูกาลเป็นนัดแรกแล้วก็บุกไปเยือนน็องต์และเก็บสามคะแนนมาได้หวุดหวิดนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ถือว่าก็ยังตามเป้าอยู่นะฮะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากเย็นนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอองเช่ฮะนัดที่แล้วได้เปิดรังเจอกับปารีส เอฟ ซี นะครับผมก็สามารถเก็บสามแต้มไปได้ ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเช่นเดียวกับปารีสเลยแล้วนัดนี้ก็เจอกับปารีสเช่นเดียวกันนะฮะนัดที่แล้วปารีส เอฟ ซี นะทุกคนนัดนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชนะทีมจากปารีสได้อีกหรือเปล่านะครับแต่ดูจากข้อมูลแล้วตอนต่องคิดว่าตอนต่องจะชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผมโอ้โหคิดไม่ยากเลยสำหรับนัดนี้สำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมเจอกับอองเช่จากสถิติที่ทั้งคู่เจอกันก็แข็งแกร่งเลยทีเดียวปารีสแซงต์แชร์กแมงและนัดนี้ก็ คิดว่าเหมือนเดิมฮะ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะสามารถเอาชนะอองเช่ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับผมโอ้โห สามศูนย์ พูนสวัสดิ์อีกแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ
ชี้เป้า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 
มาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้กันแล้วนะครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเตะ หนึ่งคู่นะฮะในสัปดาห์ที่สองของรายการนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับสิงห์บลูเชลซีนะฮะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะฮะจะเตะกันในเวลาตีสองของบ้านเรานะครับผม สถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยก็เป็น สิงห์บลูนะฮะสามารถเอาชนะไปได้สามนัดนะครับผมแล้วก็แพ้กับเวสต์แฮมหนึ่งนัดแล้วก็เป็นการเสมออีกหนึ่งนัดนะครับผมก็จะเหนือกว่านิดนึงนะครับสำหรับสิงห์บลูเวลาเจอกับขุนค้อนนะฮะเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับผมเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมนัดที่แล้วเปิดฤดูกาลนัดแรก เจอน้องใหม่ซันเดอร์แลนด์สอนบอลไปนะครับผมบุกไปแพ้ซันเดอร์แลนด์ถึงสเตเดียมออฟไลท์สามประตูต่อศูนย์นะครับลูกทีมของแกรมพอตเตอร์ก็น่าจะงงกันพอสมควรนะฮะว่าซันเดอร์แลนด์เก่งมาจากไหนแต่ว่าโอ้โหนัดนั้นซันเดอร์แลนด์เล่นดีจริงๆนะครับผมส่วนฝั่งทีมเยือนเชลซีนะนัดที่แล้วเนี่ยก็ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เช่นเดียวกันนะครับผมเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็แบ่งแต้มกับ คริสตัลพาเลซไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมคนละหนึ่งคะแนนนะตึงมากนะที่ผ่านมาสำหรับเชลซีนะครับ ดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วนัดนี้ต่อต๋องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ สิงห์บลูเชลซีนะครับผมโอ้โหนัดที่แล้วก็แอบตึงมานะครับสำหรับเชลซีนัดนี้ออกมาเยือนเวสต์แฮม ต่อต่องก็คิดว่าไม่หมูเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นฝั่งของเวสต์แฮมเนี่ย พ่ายแพ้มาจากนัดที่แล้ว ต่อต่องคิดว่าโอ้โห ใจก็น่าจะฝ่อพอสมควรในนัดนี้เลยเชื่อว่าเชลซีเนี่ยจะสามารถบุกมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับผมโอ้โหเก็บสามแต้มแน่นอนสำหรับสิงห์บลูในนัดนี้นะครับแต่ก็อาจจะโดนเจ้าบ้าน ยิงได้นะครับผมก็เจ้าบ้านอัดอั้นแน่นอนจากการพ่ายแพ้น้องใหม่มานัดที่แล้วนะครับ
ชี้เป้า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 
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านฮะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทัศนะดีๆทั้งแปดคู่ประจำ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับต่อต่อก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะพบเจอกับเป้าหมายแล้วก็แนวทางของท่านกันแล้วนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับแล้วก็เช่นเคยฮะ มีกิจกรรมดีๆมาให้ทุกท่านร่วมคอมเมนต์สนุกๆกันเหมือนเดิมนะครับผมโดยวันนี้เนี่ย ต่อต่อจะพาทุกท่านไปที่ Allianz Arena นะครับผมเป็นการเปิดฤดูกาลบุนเดสลีกาอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับโดยเป็นการพบกันระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกับอาร์แบไลป์ซิกนะครับผมโดยในนัดนี้เนี่ยต่อต่ออยากจะถามทุกท่านว่า ทั้งสองทีมเนี่ยจะสามารถยิงประตูรวมกันได้กี่ลูกนะฮะอ่าหรือจะยิงไม่ได้เลยก็เป็นได้นะครับ เชิญร่วมคอมเมนต์สนุกๆมาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับตอบคำถามเสร็จแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอของท่านเนี่ยส่งมาในกลุ่มไลน์ของ สมาคมชี้เป้าของเรากันด้วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันคำตอบและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับกรุณาส่งให้เรียบร้อยก่อนที่บอลคู่นี้จะเตะนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มไลน์สมาคมของชี้เป้ากันแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะเราจะมีการพูดคุยและให้ทัศนะกันแบบ private กันเลยทีเดียวเพื่อสิทธิประโยชน์อันล้ำค่าของทุกๆท่านนะครับเชิญเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย
ต่อต้องชี้เป้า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 ถ้าอยากจะลองลองดูชี้เป้าชี้เป้าจะเป็นไงกันเดียวรู้ชี้เป้าชี้เป้าต่อต้องชี้เป้า